What's this today?
Going to the Bangkok Student Channel.
Which one is that?
ประมาณสัก 60% ก็จะเป็นนิยายอะครับ ที่เหลือก็จะเป็น non-fiction อย่างเช่นพวก ประวัติศาสตร์ท่องเที่ยว หรือว่าพวก อาหาร ก็มีหลากหลายหมวดนะครับ แต่ว่าที่ไม่มีก็จะเป็นพวกหนังสือเรียนจะไม่มี จะมีหลักๆ 2 หมวดก็คือเป็น fiction กับ non-fiction 70 ประมาณ 70% จะเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยในกรุงเทพอะครับ เพราะว่าเราจะมีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดด้วย เรามีเว็บไซต์ แล้วก็ลูกค้าเขาจะเข้าไปดูรายชื่อหนังสือในเว็บไซต์ได้ แล้วก็เขาก็จะสั่งซื้อทางอีเมล เพราะฉะนั้นก็จะบางคนที่เขาอยู่จังหวัดที่มันหาซื้อหนังสือภาษาอังกฤษยากๆอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้บริการของที่ร้านเรา บางทีเขาก็จะส่งหนังสือ เข้ามา trade อย่างเงี้ยส่งไปรษณีย์มาเป็นลังให้เราคัดเลือกว่าเล่มไหนเราใช้ได้ ถ้าใช้ได้เราก็ตีราคาให้มูลค่าเข้าไปว่าโอเคหนังสือที่คุณส่งมาสมมติมีมูลค่า 1,000 บาทอะไรเงี้ยก็ให้เขาเป็นยอดสำหรับ เลือกสั่งซื้อหนังสือที่ร้านไป แต่ส่วนมากจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่เมืองไทยทำงานอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ประมาณสัก 20% นะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ที่เหลือก็จะเป็นคนเอเชีย เป็นคนไทย คนไทยก็เยอะเหมือนกันครับ ถ้าเป็นหนังสือค่อนข้างใหม่แบบไม่กี่ปีนะครับเราหลักๆเราก็จะดูจากราคาปก แล้วก็ดูว่า มันน่าจะขาย ถ้าสมมุติมันเป็นหนังสือที่แบบคนเขากำลังนิยมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะได้ราคานิดนึง แต่ถ้าเป็นหนังสือที่แบบไม่ค่อยมีคนอ่านเท่าไหร่ก็ราคามันก็ลดหลั่นกันไป หลักๆก็จะเป็นราคาปก แล้วก็สภาพ แล้วก็ความนิยมของหนังสือเล่มนั้นๆนะฮะ ผมว่าเขาก็อ่านกันเยอะนะแต่ผมไม่รู้ว่าที่เวลาเขาทำวิจัยว่าอ่านหนังสือกันน้อยก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาเฉลี่ยจากอาจจะแบบทั่วประเทศหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าที่เห็นในกรุงเทพเวลามีพวกนิทรรศการหนังสือหรืองานออกร้านอะไรเงี้ยก็เห็นคนไปซื้อหาอ่านกันเยอะมากแล้วก็เท่าที่ผมรู้จักก็หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้ก็ไม่รู้เราก็เลยรู้จักแต่คนที่ชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าก็เห็นว่าเขาก็คนอ่านหนังสือก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าก็ มันก็เห็นว่าเขาก็อย่างที่ร้านอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาซื้อกันเรื่อยๆนะแต่ผมก็ ไม่รู้ว่าตลาดหนังสือภาษาไทยอาจจะต่างกันหรือเปล่า อาจจะแบบเพราะว่าเวลามีนิทรรศการสัปดาห์หนังสืออะไรเงี้ยราคามัน เขาลดกันเยอะแล้วก็มีนักเขียนมาแจกลายเซ็นหรือว่ามีแบบโปรโมชั่นมาดึงดูดความสนใจมากกว่าเวลาที่ไปซื้อจากปกติ ก็อาจจะทำให้คนแบบไปช่วงนั้นกันเยอะเป็นพิเศษเหมือนกับเขาอาจจะคิดว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาสามารถซื้อได้ในราคาที่มันถูกกว่าปกติ มั้งครับผมคิดว่านะผมคิดว่าอย่างน้อยมัน ก็ยังดีกว่า เหมือนกับอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่อ่านเลยอย่างน้อยไปซื้อปีละครั้งแล้วเก็บเอาไว้ อ่านสัก 5-6 เดือนก็นะก็ผมว่านะก็ยังดีกว่าแบบโอ๊ยไม่สนใจไม่อ่านไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยคือเรามองว่า ถ้ามองจากมุมมองของคนทำร้านหนังสือมันก็อาจจะ มันก็ไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่ไงเหมือนกับว่าเขารอไปยิ่งช่วงจะมีนิทรรศการหรือสัปดาห์หนังสืออย่างเงี้ยคนก็จะเอ้ยเก็บเงินไปซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ค่อยมาซื้อที่ร้านหรือว่าไม่ค่อยสั่งหนังสือแต่ช่วงที่ไม่มีสัปดาห์หนังสือเขาก็จะ โอเคก็จะมีเงินเจียดมาซื้อของที่ร้านเราบ้าง แต่ผมมองว่ามันก็ นะมันก็ดีกว่าไม่อ่านเลยไม่ซื้อเลยอะ ตอนที่ทำตอนแรกก็คิดว่าเราอยากทำ ธุรกิจอะไรที่มันมีประโยชน์กับสังคมคือเราไม่ได้อยากจะ แค่ทำธุรกิจแล้วก็มีเงินไปเฉยๆอะไรเงี้ยเราอยากจะคือลึกๆเราก็อยากจะมีความภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำมันให้ประโยชน์คนอื่นด้วยนะเราไม่ใช่แค่ว่าแบบขายของแล้วก็ได้เงินไปวันๆเราก็มองตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะมองในส่วนของธุรกิจด้วยว่า ทำแค่แบบ เรียกว่าอะไรอะเหมือนกับว่าแค่ satisfy ความต้องการแค่นั้นมันไม่ได้มันต้องอยู่ได้ด้วยในเชิงของธุรกิจคือมันก็ต้องเลี้ยงตัวเองได้ด้วย มันก็เลยต้องแบบ balance กัน2อย่างอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ว่าคือบางทีหนังสือบางเล่มเราอาจจะรู้สึกว่ามันแบบโอ้โฮมันไม่เห็นน่าอ่านเลยแต่ว่าคนเขาอ่านอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีขายอะหรือว่าหนังสือที่มันแบบประหลาดๆคนไม่ค่อยอ่านเราก็ต้องมีเอาไว้ด้วยสำหรับคนที่อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาหาอ่านหนังสือยากๆหนังสือประหลาดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยต้องแบบรักษาสมดุลของทั้งสองอย่าง